สวัสดีครับ ผมอาร์มจากบริษัท 99 JSK สำหรับแบรนด์ STIHL นะครับ ขึ้นชื่อในเรื่องของความอึดถึกทนมากๆ แล้วก็มีชื่อเสียงมากๆในเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในต่างประเทศก็ในประเทศไทยของเราเอง แฟนๆ ที่เป็น FC STIHL จะรู้ดีในเรื่องของความอึดถึกทนของมันสำหรับคลิปนี้อาร์มจะมาแนะนำวิธีการดูแลรักษาให้เครื่องตัดหญ้าของท่านมีความอึดถึกทนให้สมกับเป็นแบรนด์ของยี่ห้อ STIHL สำหรับแบรนด์ STIHL มันมีวิธีการดูแลที่มันไม่ได้ซับซ้อนมาก แต่ทีนี้เนี่ยการดูแลมันจะต้องดูแลให้มันถูกต้องตามขั้นตอนของการใช้งานหลังการใช้งานการบำรุงรักษาที่มันถูกตรงตามระยะ อย่างด้านหน้าผมเนี่ยวันนี้ผมเอาเครื่องตัดหญ้า STIHL รุ่น FS 3001 เป็นเครื่องตัดหญ้าน้ำหนักเบา ราคาประหยัดเหมาะสมกับทุกท่านไม่ว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายคุณผู้สูงอายุสำหรับเครื่องตัดหญ้ารุ่น FS 3001 ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะขนาด 26 ซีซีขนาดแรงม้าอยู่ที่ 1 แรงม้า น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 5.5 กิโลด้วยกัน ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า วิธีการใช้งานแล้วก็วิธีการบำรุงรักษา มันมีอะไรบ้างที่ถูกต้องตามขั้นตอนที่ทางบริษัท STIHL เขาแนะนำอันดับแรกเลย สมมติว่า STIHL รุ่น FS 3001 เวลาที่ทุกท่านสั่งไป ทุกท่านจะได้เป็นกล่องแบบนี้ไป ในส่วนของตัวชุดแฮนด์กับตัวใบกำบัง มันจะไม่ได้ประกอบไป ลูกค้าสามารถที่จะใช้เครื่องมือ service ที่เขาแถมมาให้อยู่ในชุดนี้ สามารถที่จะใช้ในการประกอบได้เลย ประกอบในส่วนของชุดแฮนด์ใบกำบังในการใช้งานอย่างตัวใบตัดหญ้าสำหรับรุ่น FS 3001 สามารถใส่ใบวงเดือนขนาด 10 นิ้วได้กระปุก N Auto สามารถใส่ได้ทุกรุ่นทุกแบบทุกสไตล์ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละท่านอุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่นหัวพรวนดินโครงดูดน้ำสามารถใส่ได้เลย พอหลังจากนั้นแล้วที่เราประกอบอุปกรณ์ทุกอย่างเข้ามาติดตั้งให้เหมือนกับด้านหน้าของผมตรงนี้ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคือการเลือกน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับ FS 3001 การเลือกน้ำมันเชื้อเพลิง สามารถเลือกได้ตั้งแต่น้ำมันเบนซินแท้หรือว่าน้ำมันแก๊สโซฮอล์ได้ ทีนี้ในเรื่องของการเลือกน้ำมัน 2T ในเมื่อรุ่น FS 3001 ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2 จังหวะ ดังนั้นมันจะต้องมีการผสมน้ำมัน 2T นะครับ อย่างแบรนด์ STIHL เขาเองเขาก็จะแนะนำให้ใช้น้ำมัน 2T ของ STIHL แบบนี้นะซึ่งน้ำมัน 2T ของ STIHL มันจะเป็นอัตรา 50 ต่อ 1 ด้วยกัน อัตรา 50 ต่อ 1 มันก็จะหมายถึงน้ำมันเชื้อเพลิง 1 ลิตรเราจะผสมน้ำมัน 2T อยู่ที่แค่ 20 ซีซีเท่านั้น ถามว่าถ้าเราไม่ใช้น้ำมัน 2T ของ STIHL ได้ไหม ก็ต้องบอกว่าได้ แต่เราก็ต้องรู้ว่าน้ำมัน 2T ตัวนั้นเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ เราก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง แต่ส่วนตัวของอาร์มเอง อาร์มแนะนำว่าให้ใช้น้ำมัน 2T ของ STIHL จะดีที่สุด เพราะเขาออกแบบมาเพื่อผลิตภัณฑ์เครื่องยนต์ 2 จังหวะของ STIHL โดยเฉพาะเลย พอเรามารู้ในเรื่องของการผสมน้ำมันเสร็จแล้ว ขั้นตอนการสตาร์ท อันดับแรกเลยเราเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปในถัง เสร็จแล้วให้เรามาดูสวิตช์เปิดปิด ให้เรากดมาที่สวิตช์สตาร์ทแล้ว ดันคันโยกขึ้นทีนี้กดปั๊มน้ำมันสัก 10 ครั้งที่ใต้ก้นคาร์บูเรเตอร์ เราก็ดึงสตาร์ทได้เลย พอดึงไปเสร็จแล้ว พอมันมีเสียงทำท่าจะติดให้เราดันโช้คลงด้านล่างแล้วก็ดึงอีกทีหนึ่งเครื่องก็จะติดแล้ว หลังจากนั้นผมแนะนำว่าให้วอร์มเครื่องสักนิดหนึ่งก่อนการใช้งานสักประมาณ 1 นาทีหรือ 1 นาทีครึ่งแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้เลย อันนี้ก็คือเรื่องของวิธีการใช้งาน สิ่งสำคัญไม่แพ้ในเรื่องของการวิธีการผสมน้ำมันทูทีนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของวิธีการดูแลรักษา เครื่องจะทนไม่ทนอึดไม่อึดอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณดูแลรักษาดีขนาดไหนสำหรับข้อแนะนำขั้นตอนแรกเลย เมื่อคุณเลิกใช้งานเสร็จแล้ว ควรถ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง ออกจากถังน้ำมันให้หมด ส่วนต่อมาคือให้ปั๊มน้ำมันออกจากคาร์บูเรเตอร์ให้หมด แล้วก็ดึงสตาร์ทอีกทีหนึ่งให้เครื่องมันดับ ขั้นตอนต่อมาแกะไส้กรองอากาศออกมาทำความสะอาดให้สะอาดทุกครั้งหลังจากที่เราเลิกใช้งานแล้ว ส่วนต่อมาจะเป็นเรื่องของหัวเทียน สิ่งนี้ผมบอกได้เลยนะครับสำคัญมากๆ หัวเทียนเราควรที่จะ ออกมาเช็ดทำความสะอาด แล้วก็ดูในเรื่องของระยะเขี้ยวหัวเทียนว่าระยะเขี้ยวหัวเทียนมีระยะที่มันห่างเกินไปหรือเปล่า หรือว่ามีระยะที่มันชิดเกินไปหรือเปล่า โดยที่ระยะเขี้ยวหัวเทียนมันจะอยู่ที่ 0.5 ถึง 0.6 ในส่วนของหัวเทียนเอง เบอร์หัวเทียนควรที่จะใส่ให้มันตรงเบอร์ ไม่ควรใส่หัวเทียนที่มันไม่ตรงเบอร์ หรือว่าเราอาจจะใส่ให้มันดีกว่านั้นก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเน้นย้ำสำคัญเลย หัวเทียนปลอมหัวเทียนไม่ควรใส่ เพราะว่าถ้าคุณไปเจอหัวเทียนไม่แท้ มันจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของคอยไฟเสื่อมคุณภาพก่อนอายุการใช้งานอันควร ตรงนี้ต้องควรระมัดระวังในเรื่องของการเลือกหัวเทียนมาก ๆ เลย ทางที่ดีคือซื้อหัวเทียนแท้ใส่ 2 อาจจะต้องปรึกษากับร้านค้าที่เขามีความรู้ที่เขาจำหน่ายหัวเทียนแท้ ในส่วนต่อมาให้เราอัดจระบีทุกครั้งหลังจากที่เราเลิกใช้งานหรือทุกๆ 50 ชั่วโมง ควรที่จะอัดจระบีที่หัวเกียร์ สม่ำเสมอไม่ควรปล่อยปละละเลย และนี่คือวิธีการดูแลรักษาการใช้งานเครื่องตัดหญ้าตัว FS 3001 ให้มันมีความทนทาน ให้สมกับชื่อของแบรนด์ STIHL เป็นการดูแลรักษาที่มันไม่ได้ยุ่งยากครับลูกค้า แต่มันอาศัยความสม่ำเสมอ ความเอาใจใส่ดูแลของบุคคลที่ ใช้งาน ถ้าคุณปล่อยปละละเลย คุณไม่ใส่ใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบน้ำมันเรื่องของหัวเทียน ในเรื่องของการอัดจระบีหัวเทียน ในเรื่องของการผสมน้ำมันทูทีนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ คุณใช้แบรนด์ไหนยี่ห้ออะไรก็ไม่มีความทนทาน ถ้าคุณไม่ใส่ใจเรื่องนี้ หลาย ๆ ท่านก็อยากจะรู้ว่าสำหรับตัว stihl FS 3001 ตัวนี้ feeling ในการตัดเป็นยังไงบ้าง จากการที่อาร์มได้ไปลอง test ประสิทธิภาพมา feeling ในการตัดตัว FS 3001 ถือว่าเป็นเครื่องตัวหนึ่งที่น้ำหนักเบาพละกำลังก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งาน มันอาจจะไม่ได้เหมาะในการที่เราจะไปลุยหญ้าหนาๆหญ้าสูงๆอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าคุณมีการตัดหญ้าที่มันไม่ได้หนาหรือทึบรกสูงมาก ผมมองว่าไอตัว FS 3001 ตัวนี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว อัตราเร่งก็ถือว่าให้มาได้ดีรอบในการใช้งานถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ไม่ได้เป็น 2 รองใครใน weight ของเครื่องตัดหญ้าน้ำหนักเบาๆเลยก็ว่าได้ มาถึงตรงนี้หลาย ๆ ท่านก็จะสงสัยว่าอ้าวแล้วอย่างเครื่องตัดหญ้า stihl รุ่น FS 3001 ตัวนี้เหมาะกับใครเหมาะกับท่านไหน แล้วท่านไหนควรที่จะเลือกใช้ สิ่งหนึ่งที่อามอยากจะบอกเลยคือ เหมาะกับคนที่ต้องการเครื่องตัดหญ้าน้ำหนักเบา เช่นคุณผู้หญิง คุณผู้ชาย คุณผู้สูงอายุ ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าที่น้ำหนักเบา ราคาประหยัด ราคาเพียง 6,500 บาท สามารถที่จะเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับสำหรับ FS 3001 ตัวนี้ หรือสำหรับท่านที่ไม่ชอบในส่วนของชุดสตาร์ทที่เขาให้มาจากโรงงานเป็นชุดสตาร์ทแบบดึงหนักสามารถที่จะสั่งเพิ่มเติมให้เราแปลงชุดสตาร์ทเป็นชุดสตาร์ทแบบดึงเบา ให้เพียงแค่ว่าลูกค้า request มา แต่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจากของเดิมจากราคาที่ผมกล่าวมาข้างต้นนี้ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามากับทางร้าน 99 JSK ของเราได้เลยคลิปนี้อาร์มขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ